อ่า สวัสดีจ้า วันนี้นะจะมาด้วยเรื่องของคิ้ว episode สอง คราวที่แล้วทำแบบ รีบๆไว้ อันนี้อาจจะมาจัดเต็มแต่คิ้วอย่างเดียวนะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ทาแป้งไว้อย่างเดียว ทาลิปมัน คอนแทคเลนส์เห็นไหม ลายกังนำ โอบักกังน้ำสาย อืม ไม่เกี่ยว นะ อันนี้ที่บอกใช้ดี เพราะว่านี่เป็นอย่างนี้ เหมือนกันนะคะ ไอแต่ว่าอันที่ลงไปนั้นมันเป็นแพ็กเกจจิ้งอันเก่า แล้วคืออันเก่ามันจะไม่มี แปรงตรงนี้ด้านล่างให้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นแบบใหม่ แพ็กเกจจิ้งก็เป็นแบบใหม่ อย่างนี้ แต่เลิศค่ะ เหมือนเดิม จะเขียนให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เริ่มจากหนึ่ง แล้วก็ปัดเศษ แป้งออกก่อนนะ จากคิ้ว นี่คิ้วก็ไม่ได้กันนะ ไม่เคยกันเลย อ่า เสร็จปุ๊บ เราก็ลงด้วยอันนี้ นะคะ อ้อมจะเน้นที่หางอ่ะก่อน เห็นปะ ดูดิ แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยมันมาแล้วอะเขียนใช้ดีเวอร์อะ เบาๆพอไม่ต้องไปกดนะ ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องกดเลยด้วยซ้ำแบบเหมือนแค่แบบระบายเบาๆอะ เห็นปะ แค่นี้พอ ต้องเยอะ แล้วก็ใช้แปรงอันเนี้ย เบลนเขาเอา บางทีเขียนเยอะไปมันดูไม่สวยอะ ปะปะเดี๋ยวมันเป็นรูปทรงคิ้ว เนี่ย อืม ปะอ่ะ คืออ้อมจะเป็นคนปัญหาว่ามีเป็นคนหางคิ้วสั้นนะ เทคนิคเวลาการวัดระดับ หางคิ้วก็วัดอย่างนี้นะจ๊ะ ให้มันอยู่คงที่รูปหน้าเรา หัวก็อยู่ประมาณตรงนี้ อ่า แค่นี้พอ เดี๋ยวเขียนอีกข้างหนึ่งก่อน อ่า อันนี้ไปเขียนไว้แล้วนะ สองข้างเสร็จ ก็จะตามด้วยฝุ่น อันนี้อ้อมใช้ซิวนา เลิศกว่า Intuit ที่บอกอันนี้นะ ราคานี้แบบว่าต่างกันสองเท่า สีแบบจุ่มทีเดียวเห็น แล้วแปรงเขาก็ดีกว่า เนี่ย แปรงก็เป็นหัว วิธีการเขียนเราจะเปลี่ยนแปรงของเราที่เราถนัดบ่อยใช้บ่อยๆ เราใช้อันนี้ แปรงหัวตัด จุ่มสีเข้มก่อน นะ สีเข้มใช้ที่บริเวณหางคิ้ว ค่อยๆไล่ สีเขาจะชัดมากเลย แล้วก็ต่อมาใช้สีอ่อน สีอ่อนใช้ที่หัวนะจ๊ะ หัวอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆเบนให้เขากลืนกัน อืม อ้อมเป็นคนชอบเขียนคิ้วเข้มๆอยู่แล้วนะ อืม เห็นปะ สีเข้มใช้ที่หาง จำง่ายๆ เข้มหางอ่อนหัว ก็ใช้สีอ่อนไล่ อืม เขายังไม่รู้ไม่เคยวัด แล้วก็ใช้ เบรนเหมือนเดิม เอา เอาเศษส่วนเกินออกนิดนึงให้มันดูกลืนกัน อืม ต่อไปก็จะเป็น บางทีใช้อย่างเงี้ยปุ๊บ มันจะติดทนก็จริง แต่บางทีอาจจะหลุดได้ ถ้างั้นเราก็กันตายด้วยการนี้ใช้มาสคาร่าคิ้ว อ้อมใช้อันนี้ นะ โอเค อันนี้มันสีแบบไม่ ไม่วอกอ่ะ อันเก่าของอ้อมมันสีแบบโหยลอยมาก มาสคาร่า อันนี้สี อ๋อ รู้สึกว่าสีโกโก้เบอร์สาม มัน อันนี้รุ่นนี้จะมีสามสีนะ แต่ตอนนี้ผมอ้อมจะเป็นสีเข้มๆอยู่ ก็เลือกใส่ ใช้สี เคียวเคียว วิธีแรกเอาออกมาอย่างนี้นะจ๊ะ ซับออก อย่าไปเสียดาย เพราะว่ามันเยอะเกินไป มันจะทำให้คิ้วเราแบบเป็นแบบ ซับออกไปเลย เนี่ย ไม่ต้องไปเสียดายมัน ราคาไม่ได้แพง ของแพงก็ต้องซับอยู่ดี แล้วก็ทำอย่างนี้ ปัดขึ้น อ่ะ ข้างหนึ่ง เฮ้ย ปัดคิ้วอันเนี้ยใช้ดีบอกเลยธรรมชาติ มันแบบ เหมาะกับแบบผิวแบบคนเอเชียเนี่ย แค่เนี้ย ได้แล้ว แล้วคิ้วเราก็เนี่ย เมื่อวานฝนตกหนักขนาดไหน คิ้วฉันกลับบ้านมายังอยู่อย่างเงี้ย คิดเอาละกัน ว่ามัน อันนี้มันช่วยล็อกให้คิ้วเราติดอยู่ทนอยู่นานทั้งวันมากกว่า ขนาดอ้อมเป็นคนคิ้วเข้มนะ เนี่ยอ้อมใช้เนี่ยสามอย่าง ส่วนใหญ่เลยชีวิตประจำวันจะใช้อย่างเงี้ย ดินสอเขียนคิ้ว ที่ปัดคิ้ว มาสคาร่าคิ้วเนี่ย เมื่อก่อนใช้แล้วหาหาที่ยังถูกใจไม่เจอไง แต่อันเนี้ยเจอคู่แล้วที่ถูกใจ เมื่อก่อนใช้ยี่ห้อหนึ่งไม่ไม่โออ่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อยี่ห้ออะไรนะ เคสเหรอจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดอะมันจะแพงอะใช้แค่นี้ก็พอแล้วว่ามาลอง test ดูก่อนว่าเราใช้แล้วโอเคไหม เท่านี้ละจ้า bye bye ดินสอเราใช้เบอร์สองนะจ๊ะ